โอ้โหแล้วเปิดครึ่งหลังมานาทีเดียวครับ สี่หนึ่ง เลยฮะ โอ้โหเกมต่อบอลขึ้นมากิรนันท์ครับ แม่แพ้ท่าจีนนี่ เด็กน่าจะมีอาการล้าจากการเดินทางด้วยนะฮะ ตั้งกันใหม่แล้วกัน แม่แล้วจังหวะนี้ฟาวเป็นจุดโทษนะครับ เอาแล้วโอกาสที่จะไล่มาถือว่าได้มาไวฮะ ระยะห่างจะเหลือแค่สองลูกตามเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ไปสองประตูต่อสี่ครับจากจุดโทษ หลุดมาลูโชตะยิงโอ้โหประตูออกมาเซฟไว้นะครับ คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่กันครับถ้าลูกที่สามมาไวเวลาที่เหลือก็บี้สนุกแต่ต้องไม่เสียเพิ่มแล้วนะ ต้องไม่เสียเพิ่มแล้วนะครับ แผงว่าไม่ผ่านครับยังได้อยู่ที่กัน กันดึงหนี หมอจ่ายพลาดเนี่ยครับโอ้โห ตอนนี้ส่งเจ้าท็อปลงมานะฮะ ตำแหน่งแดนหน้านี่ไม่มีให้เขาเล่นเลยนะครับต้องถอยไปเล่นตัวรับนะครับเจ้าท็อป แน่นจริงๆครับทีมนี้จัดตำแหน่งกันยังไงดีฮะ แม่ ดูเจ้าโอดีครับกองกลางต้องถอยไปยืนเซนเตอร์นะ นะไม่มีที่ยืนในสังคมให้มันแล้วนะครับ ยิงเลยครับเสียไปโอ้โหยัดลูกนี้ข้ามคานไปครับ นี่ฮะ ยืนเป็นวิงซ้ายนะครับเจ้าท็อปลง มาในตำแหน่งนี้ โอ้โหแล้วตอนนี้นี่ หน้าเป้าครับ สองประสานต่างชาติเลยนะโอ้โหดูแผนโหดที่เหี้ย คาร์ลอสถึงกับไซมอนครับแม่ เจ้าอูนี่ถึงขั้นยังต้องโดน drop นะครับมันรวมโคตรพ่อโคตรแม่ซุปเปอร์สตาร์จริงนะฮะ โอ้โหนี่ โอ้โหแอฟริกันเนชั่นคัพมาเลยนะครับ คืนกลับมานี่ฮะปาปัวนิวกินีครับวันนี้จะทำการฟิวชั่นกับกาน่า โหดมากนะครับด้านขวาเป็นญี่ปุ่นนะครับ ด้านขวาเป็นญี่ปุ่นนะครับนี่มีสเมิร์ฟนะฮะสเมิร์ฟพลาดครับ อันนี้เป็นนักเตะต่างด้าวนะครับ มีจ่าเบนซ์แต่จ่าเบนซ์เนี่ยเป็นต่างชาติแกบอกว่าแกเป็น เกาหลีนะแต่จากสันนิษฐานแล้วเป็นเขมรนะฮะ ดูแล้วนะฮะน่าจะเขมรนะฮะ โอ้โหดูแหวกสวยครับแหวกสวยครับ ทำชิงกลับเข้ามากันกันพลิกเสียบอลไปตอนนี้ได้ฟาวล์ครับแม่เจ้าท็อปครับ ฟาวล์แย่จากข้างหลังครับ เดี๋ยววันนี้ใครทำแฮตทริกได้นะแฮตทริกนะครับมารับรางวัลเลยนะครับเป็นตั๋วนัดชิงชนะเลิศไปดูบอลนะครับระหว่างทางด้านมาเลเซียทีมชาติไทยนะฮะ เรามีให้สองใบนะครับไปดูที่สนามบุกจารีนะครับ มีให้แต่ตั๋วดูบอล หาทางไปกันเองนะครับที่มาเลเซีย ฟรีคิกครับ ยัดเข้ามาแหมกันยังออกไปครับ มาที่แม็ก แม็กแหวก แม็กถึงซีดานเทิร์นโดนสกัดแม่จังหวะนี้ กรรมการมองว่าง่ายเกินไปแล้วคาร์ลอสล็อกคาร์ลอสดวลกับประตูยิงออกไปครับโอ้โห ดูเจ้าแม็กก่อนนะครับยังไงฮะไหวไหมฮะ คือจังหวะจะพลิกและเล่นยากครับซีดานเทิร์นแล้วเนี่ยอาจจะ จังหวะคลึงบอลไม่ดีแล้วลงแล้วเหมือนกับมีข้อเท้าพลิกนะครับ แต่ลูกเตะมุมครับ โชตะครับนักเตะสัญชาติญี่ปุ่น ช่วงหนึ่งก็หายไปนะครับกับข่าวแว่วๆว่ากลับไปประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิดนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งเพราะว่ามาโปรโมทหนังพร้อมเมียเขานะ อาร์ โอ อี นะครับเมียก็เล่นไอไฟแตงกิ้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นผัวเขาครับ ไซมอนครับมาวิ่งสะดุดขากลางครับ เป็นคนที่หำยาวนะเวลาวิ่งในศูนย์ถ่วงมันจะแปลกๆแล้วมันจะสะดุดเหมือนจะล้มครับ กัน กันออกมาทางซ้ายครับ บอยเปิดเลียดครับบอยแม็กไม่ถึงครับ ยัง โดนเกรียงไกรสกัดไว้ได้ เปิดข้างในโอ้โห ตั้งแต่ แต่ทุ่มมาดูลูกนี้ก่อนครับกันครับพลิกหนีสวยครับหนีคาร์ลอสครับ คาร์ลอสกับกันน่าจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะร่วมทีมกันมาก่อนครับเอาแล้วครับ คืนกลับมาที่กันเปิดไปทางขวาเอาตัวรอดได้สวยครับ แทงขึ้นมาทางซ้าย แต่เจาะยังไงครับ เปิดเรียกเข้ามา ดูจาก ตัวผู้เล่นที่ขนนี่ ตำแหน่งเดียวที่ต้องถึงคือแชมป์เท่านั้นแล้วครับกิตอนันท์ ทางผ่านไปนะครับ อย่าลืมนะครับวันจันทร์นี้นะครับที่เรสซีนะครับกับ ในส่วนของทางด้าน คอนเสิร์ตของวง Slot Machine นะครับ เตรียมพร้อมกันเลยนะฮะ เปิดยาวครับจังหวะนี้ แล้วมงเช็ดมาให้โชตะทันไหมยังเก็บได้อยู่นะครับ โชตะ โชตะเปิดมา เบน โชตะยังได้อยู่ เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่เรียกชื่อเรียกเฮ้เฮ้เฮ้ใครจะรู้ เป่า เป่าเฮ้เกียงเฮ้ ไปที่ท็อปเฮ้นะ ท็อปทางซ้ายคาร์ลอสครับ คาร์ลอสส่งคืนให้ตุ้ม ตุ้มยัดครับซ้ายติดคาร์ลอสเนี่ยสกัดไว้ก่อน ยังไม่เสียประตูที่ห้านี่จะบอกว่า ยังอยู่ในกระแสเกมครับทางด้านแพ้ท่าจีนนะลูกนี้ประตูออกมาเต็ม คาร์ลอสพลิกสวยครับ ทั้งคาร์ลอสทั้งโชตะทั้งอะไรนี่ก็เคยพาแพ้ท่าจีนคว้าแชมป์บอลเจ็ดคนที่ สนามวินนิ่งเซเว่นมาแล้วด้วยนะครับ เกียงไกรครับ ซัมเมอร์ยัดครับลูกนี้ทางผ่านไปฮะ ต้องบอกว่าโชคดีนะครับที่ชุดการแข่งขันของกิจนันเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าทางชุดชัดเลยนะฮะ แต่เมื่ออ้าวแล้วไปจ่ายให้เขาเพื่ออะไรครับยิงโอ้โหไม่เข้าครับ แม่ประตูนี้ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับ จ่ายพลาดนะแม่มาที่หลุดครับ ทุ่มเข้ามา ครับอ้าวแต่ยัดกันเอง ไซมอน แทงมายังได้อยู่ครับมาที่บอยบอยดวลกับตุ้มบอยไหลให้แม็ก นี่ฮะเวลาขึ้นบอลมาแพ้ท่าจีนขึ้นกันโอ้โหเนี่ยมันไม่แม่นพอครับ สนามสองครับตอนนี้ เป็นสร้างดีที่ไล่มาเป็นสองประตูต่อสาม คาร์ลอสเป็นไซมอนหลุดเดียวไซมอนเตะออกแม่งเลยอะ แม่ อ่ารับกิจอนันต์ครับจะส่งเทียรี่ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะกัน อาจจะแทนในส่วนของไทยต้องดูนะฮะ บอยเปิดติดครับออกข้างไปงั้นขอเปลี่ยนตัวครับ เกียงไกลออกครับนะฮะจะส่งทางด้านเทียรี่ลงมาอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งแบ็คขวาครับ เกียงไกรก็ต้องออกมาพักไวนิดหนึ่งเดี๋ยวแกมีภารกิจต่อนะต้องเอาแหวนไปทิ้งที่หุบเขามอดอนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปกับเพื่อนเขาที่ชื่อแตงนะฮะ คือชื่อในพาสพาสปอร์ตของเกียงก็โอโดนะครับ แล้วก็มีภารกิจนิดหนึ่งต้องรีบออกมาพัก บินเขาเหนื่อย <laughs> วันจันทร์อย่าลืมนะครับยี่สิบสองนี้นะ slot machine นะครับเปิดโต๊ะไปแล้วนะฮะ โอ้ดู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 เพื่อนก่อนนะประตูเจ็ดครับประตูเจ็ดครับดูเพื่อนก่อนครับ Negative and Banana Star นะครับเดี๋ยวจะพบกับทางด้าน Crazy Gang สนามสองนะครับส่วนสนามที่หนึ่งอาชัยธรกับ Dog Match นะครับ โอ้สามอครับขยับหนีเป็นสี่สองนะฮะ กัน กัน กันเข้าขวาแล้วยัดได้ไหมโอ้โหประตูปัดออกมาแม็กโดนโถมมาจังหวะนี้กรรมการปล่อยให้เล่นต่อครับ อ่าแล้วเปิดไปทางขวาลูกนี้ว่าไงครับการไหลเพื่อนแม็กแม็กมาสกรีนบอลแล้ว เปิดมาโอ้โหยังติดนี่ ยังจบไม่ลงครับ ได้ไหมครับไม่ได้เปลี่ยนบอลเลยนะ แต่สามอครับพี่ขับหนีเป็นห้าสองครับ อ่าเป็นลูกเตะมุมนะฮะ คืนกลับมาจังหวะนี้เทียรี่กลับให้คาร์ลอสอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดยาตินครับอ่าตอนนี้ เก้านาทีครับแพ้ท่าจีนต้องการประตูที่สามครับ เกมดูในเรือลงไปครับแพ้ท่าจีนนะแต่ต้องหา จุดเปลี่ยนแล้วก็แรงกระตุ้นเพื่อนๆหน่อยครับเกมดูเหนื่อยๆลงไปฮะเปิดเข้ามาลูกนี้ไม่มีอะไรครับแพ้ท่าจีนเป็นลูกทุ่มนะฮะ ตัดไว้ครับ มาทางขวา จ่ายกลับมาบอย บอยยกให้เพื่อน โดนบีบไว้ครับเจ้าโอ ลงไปยืนในตำแหน่งเซนเตอร์นี่ถือว่าจะทำผลงานได้ดีครับเจ้าโอครับ กัน กันคืนกลับมาได้สวย แล้วเปิดเรียกเข้ามาครับพลิกหนีได้ไหมโดนเหนียวล่วงลงไปได้ฟาวครับแหมอันนี้ฟรีคิกครับ โอ้โหเล่นเร็วไม่ผ่านกันยามาดักกันยามาดักปล่อยให้บอยเล่น บอยดึงกลับบอยว่าไงครับบอยแทงทางขวา แหมเจาะไม่เข้าดีครับแพ้ท่าจีนครับ เข้าขวามาไม่ยิงไปโอ้โหอันนี้ครับแหมมีศอกเข้าไปที่หน้าต้องระวังนิดนึงครับเจ้าตุ้ม เปลี่ยนตัวแล้วแพ้ท่าจีนนะ โอเคสนามที่สองครับเดี๋ยวเราลงแข่งขันก่อนเลยนะหมดแล้วนะครับเวลา เชิญมาเลยครับทางด้าน Crazy Gang ครับกับทางด้าน Negative and บันนางสตาร์เชิญสนามสองครับ เชิญสนามสองเลยฮะ เอาแล้วครับ ไล่มาเป็นสามประตูต่อสี่อีกเจ็ดนาทีที่เหลือโอ้โหแพ้จีนบี้สนุกสนานแน่นอนนะ ออกมาทางขวาครับ เปิดมาครับ ลูกนี้โฉบมาครับ เอาวันลงมาที่บอย บอยโอ้โหหลงสวยครับบอย บอยแทงมาแม็กได้ไหมเปิดเข้ามา ประตูยังรับไว้ครับ เปิดยาวเป้าหมายที่ คาล้อเก็บบอลลงไปไม่ผ่านอ้าวแล้วคาล้อไปกระแทกเขาครับฟาว เล่นเร็วแล้วกันทางการบอกใจเย็นครับบอลยังไม่นิ่งครับมีเพื่อนนอนเจ็บอยู่ครับ เก็บไว้ครับพักอกคืนกลับมาตั้งกันใหม่ขาลอสเข้ามาบีบ ไหลทางขวา สามอคอบอล หนึ่งพัน บาทนะครับสร้างดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ เจอเลยนะจะนั่น เนกาทีฟกับเคซี่แกงนำสอง อยู่ที่แม็กครับต้องการประตูตีเสมอครับแม็กแทง อ่าแล้วบอยปล่อยโอ้โหเทียรี่ขึ้นมาระวังนิดนึงครับ แหมเหลี่ยมนี้ก็ออกไป สองนาทีครับสี่สาม เวลาขึ้นมาที่บอยบอย ดวลกับโชต้าครับ บอยแหวกเข้าใน ปล่อยให้เพื่อนเข้าซ้ายออกทางซ้ายทีนึง ปาดข้างในมายังไงยังไง เปิดมาลูกนี้เคลียร์ทิ้งเลยครับ โอ้โห ดีจังหวะเดียวแล้วโชตะขึ้นมาไวแล้วจังหวะเดียวประตู ออกมาคว้าไม่ถึงครับ ประตูพลาดนะแม่ประตูถึงบอลแล้วนะ แต่ไม่ยอมคว้าบอลครับไปเอาขากั้นสกัดบอลไว้แบบฟุตซอลครับ แล้วบอลมันกระชอกมาไปเข้าทางโชตะยิงมุมแคบไหลเป็น ห้าสาม ครับโอ้โห แม่ลูกนี้ประตูนี่ถึงแล้วน่าจะคว้าบอลแล้วดึงบอลไว้กับตัวมากกว่านะครับ โอเคครับผมเนกาทีฟกับทางด้านเคซี่แก๊งเชิญนะครับตั้งแถวกลางสนามได้เลยฮะ กรรมการพอมาเรียกเลยครับเล่นเลยครับ อ๋อว่ากันใหม่ครับ ยิงเข้ามาข้างทางทางทีม เปลี่ยนตัวอาเจ้าครับส่งพี่แจ๊สลงมาในช่วงสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ โอ้โหดูบีบสองครับ บีบสองครับเนี่ย เวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังสามนาทีครับสามนาที เปิดยาวลูกนี้ หม่งไว้ครับ ยังได้อยู่ แทงเข้าในมากัน กันบีบเข้ามา เข้าขวาแล้วยิงแม่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เสียตัวนะแพ้ท่าจีนครับ ไป วัดกันใหม่ในแมตช์หน้า ห้าสามครับ แล้วยิงมุมแคบโอ้โหไปไหนครับ หมดเวลาการแข่งขันไปนะกิจนันต์ Vampo and ตี๋ออร์คิดครับชนะไปห้าสามแพ้ท่าจีนยังมีเวลาให้จูนทีมกันอีกหลายนัดครับ สัปดาห์หน้านะแพ้ท่าจีนเป็นวันอังคารสี่ทุ่มนะฮะส่วนเกียรตินันท์วันพฤหัสสามทุ่มนะครับ